การบรรยายของอาจารย์หมอเขียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สามารถอ่านได้ในหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ หนังสือเล่มนั้นนะคะ ขออนุญาต share screen ก่อนนะคะ อ่ะเวลาเข้าหาหนังสือนะคะ ก็คือในหน้าของหมอเขียว ดอท เน็ต เนี่ยค่ะ แล้วไปตรงห้องสมุดค่ะ จะมีคำว่าดาวน์โหลดหนังสือค่ะ นะคะ เมื่อเลื่อนลงไปนะคะ หนังสือที่อาจารย์กล่าวถึงวันนี้นะคะ เนื้อหานะคะ จะมีสรุปอยู่ในคู่มือสุขภาพ พึ่งตนนะคะ ขออภัยค่ะ เลย เอาเป็นพี่เก๋เปิดได้ไหมคะขออนุญาต
พอได้ค่ะ
stop screen นะคะ บังเอิญติดโปรแกรมอยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คืออย่างที่ดร.ผุสดีท่านกล่าวไว้ตะกี้นะคะ เข้ามาในดาวน์โหลดหนังสือนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาหน้าคลังหนังสือองค์ความรู้ที่หนังสือแพทย์วิถีธรรมมีทุกเล่มนะคะ
พี่เก๋ share screen ยังคะ
เดี๋ยวนะคะ อ๋อ โอเค ใจไปเร็วกว่ามือนะคะ <laughs> ทีนี้เนี่ย พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นหนังสือที่ว่าค่ะ จะให้พี่กดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ในเล่มนี้นะคะ เริ่มแรกวันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของ ร้อนเย็นนะคะ ส่วนแรก แล้วก็มาเรื่องของทฤษฎีน้ำสิบสองแก้วก็มีในเล่มนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของน้ำสกัดพลังศีลนะคะ รวมทั้งวิธีกลั่น ก็มีในหนังสือเล่มนี้เช่นกัน จากนั้นก็พูดเรื่องของน้ำสามพลังพุทธ ก็มีอีกเช่นกันค่ะนะคะ เล่มนี้ก็ถือว่าในเรื่องของสมุนไพรฤทธิ์ร้อน สมุนไพรฤทธิ์เย็น สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีการอัปเดต ขึ้นมานะคะ มีการประมวล สมุนไพรที่หลากหลายที่ตอนนี้เนี่ยมีฮิตกันอยู่นะคะ ที่หลายท่านเอสงสัยว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะคะ ท่านนั้นบอกว่ารักษาโควิดได้ คือทุกอันเนี่ยมีโอกาสมีได้หมดละค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้จักร้อนเย็นขอแล้วก็ใช้ให้ถูกกับสมดุลนะคะ ก็เลยมาจัดหมวดหมู่เพิ่มเติมให้ในนี้นะคะ เล่มนี้ก็จะมีสมุนไพรเกี่ยวกับร้อนเย็น แล้วก็ หอมระเหยเพิ่มขึ้น ค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านมีสมุนไพรตัวไหนก็สบายใจที่จะใช้สมุนไพรตัวนั้นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้อยากจะเพิ่มเติมตรงส่วนของ
คือ
เอ่อ ข้อมูลเรื่องสมุนไพรที่ถ้าเราดูในหนังสือหรือสื่อเล่มอื่นนี่จะไม่เห็นเรื่องของสมุนไพรฤทธิ์ร้อนและเย็นผสมกันนะคะ แต่ในเล่มนี้จะมีข้อมูลที่แยกอย่างละเอียดไว้ให้เพื่อที่จะ อ่า ใช้เป็นยาค่ะ ก็จะมีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันด้วยค่ะ
เพราะวันนั้นยังคุยกับดรนิตยาพรเลยนะคะ ในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่เราพูดถึงพืชผักผลไม้ เราก็แยกแค่ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะ คือทุกทุกตัวของพืชเนี่ยจะมีทั้งร้อนและเย็นค่ะ เพียงแต่ว่าจะค่อนไปทางไหนนะคะ และตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราจะเอาไปปรุงเป็นอาหารนะคะ ทำอาหารให้เป็นยานะคะ แต่ตอนนี้ยุคของโควิดเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยเราอาจจะติดต่อกันยากนะคะ ช่วงทำหนังสือเล่มนี้ช่วงนั้นก็คือบริษัทขนส่งปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราคิดกันถึงอนาคตว่าเราอาจจะติดต่อกันยาก เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องพึ่งตนได้นะคะ ก็เลยแยกละเอียดว่าท่านจะต้องทำยาเองนะคะ ทำน้ำสกัดเก็บไว้เองหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็เลยแยกละเอียดละเอียดขนาดแบบอะไรนะคะ
ค่ะ
มะกรูดยังไงนะคะ ดรนิตยาพร
ค่ะ นี่ในนี้นะคะ สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน เดี๋ยวเราอ่านให้พี่น้องฟังด้วยนะคะ เช่นผักกาดนา ผักกาดนานี้ทางแพทย์วิถีธรรมตั้งชื่อว่าช่วยชาตินะคะ ปืนนกไส้ตั้งชื่อว่าช่วยชีพ เพื่อนพริก จริงๆ ชื่อ ชื่อเดิมเขาชูพริกนะคะ ต้อง ต้องสลับที่นะคะ ชูพริก แล้วก็ตอนนี้ อ่า ชูนี่ผิดศีล อ่า ทางอาจารย์และพี่น้องก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเพื่อนพริกนะคะ นี่ก็อยู่ในกลุ่มฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันค่ะ ทีนี้มีเปลือกและใบมะกรูดกับเปลือกและใบมะนาวนี้จะอยู่ในกลุ่มของฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันค่ะ แต่ว่าน้ำมะกรูดและน้ำมะนาวนี้จะไปอยู่ในฤทธิ์เย็นนะคะ ดังนั้นน่ะพี่น้องก็จะได้เห็นว่ามีการแยกละเอียดเลยแม้แต่ผลเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ต่างกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วพืชทุกชนิดเขาก็จะมีทั้งร้อนทั้งเย็นอยู่ แต่ว่าจะเด่นมากไปทางไหนนะคะ แต่ทีนี้มีก้ำกึ่งก้ำกึ่งด้วยเนี่ยฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเป็น อ่า ฤทธิ์ที่เขามีความเป็นน้ำมันหอมระเหยออกมาค่ะ ตรงนี้จะช่วยเรื่องของแก้การอักเสบได้ดีด้วยนะคะ โคคานนี่ก็อยู่กลุ่มร้อนเย็นผสมกันนะคะ มีรสขมเป็นฤทธิ์เย็นแล้วก็เบื่อเมาด้วยเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็ ก็จะ เขาจะเป็นยารสขมแล้วก็เบื่อเมา นี่ก็คือทางแพทย์แผนไทยนะคะ ที่แยกตามแพทย์แผนไทยด้วย สาบเสือไมยราบยักษ์ไมยราบเล็ก ใบเปร่าใบหนาดนา ใบ ใบเปร่ารู้สึกจะซ้ำนะคะ โกจุลาลัมพา โกจุลาลัมพานี่อาจารย์แนะนำให้ใช้เล็กน้อยจะเป็นยาแต่ใช้มากเป็นพิษ ดังนี้เป็นต้น ตอนนี้ก็คือมีรายละเอียดมากๆเลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ ก็ท่านใดที่ไม่ได้ ไม่ได้อ่านเล่มอื่นๆเลย ก็ให้ใช้เล่มนี้แหละนะคะ อ่า เป็นเล่มแรกที่จะศึกษาแบบทางลัด นี่ลัดสั้นแล้วนะคะ นี่ นี่คือน้ำสิบสองแก้วที่แนะนำไปค่ะ ค่ะ ก็ แนะนำหนังสือเล่มสำคัญที่ให้ติดตาม ถ้าให้เลือกแนะนำเล่มหนึ่งเล่มเท่านั้น ดอกเตอร์ผุสดีเลือกแนะนำเล่มนี้นะคะ
เปล่าค่ะเราต้องแนะนำทบทวนธรรมค่ะ
สุขภาพคู่มือ
คัมภีร์ชีวิต
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ แต่เล่มเล่มนี้ก็คือช่วยชีวิตนะคะ แต่ทบทวนธรรมเนี่ยก็คือดำรงชีวิตค่ะ
อ๋อ ค่ะ ดังนั้นทั้งสองเล่มนะคะ บททบทวนธรรมและก็คู่มือสุขภาพพึ่งตน จึงถูกบรรจุไปในถุงของชุดชุบชีพช่วยชาตินะคะ เราจะมอบหนังสือทั้งบททบทวนธรรม ซึ่งเป็นยาเม็ดสำคัญ ยาเม็ดที่แปด ที่มีฤทธิ์เร็วและแรงมากที่สุดนะคะ แล้วก็คู่มือสุขภาพพึ่งตนนี้เป็นเรื่อง อ่า เน้นเรื่องของการปฏิบัติด้านวัตถุให้เราเห็นว่าสามารถปฏิบัติได้ แล้วก็ยังมีเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วแบบย่อๆ อยู่ในคู่มือสุขภาพพึ่งตนด้วยนะคะ สมมุติว่าพี่น้องไม่ได้มีบททบทวนธรรมอย่างน้อยคู่มือสุขภาพพึ่งตนนี้จะมีบททบทวนธรรมประเด็นสำคัญข้อสำคัญสำคัญอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็แนะนำหนังสือสองเล่มนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่นี่ต้องบอกว่าพบกันใหม่ใน ค่ายหรือว่าการอบรมแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่สามนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มอบรมในวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับ